อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ชมผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับวันนี้เราคุยกันใต้ร่มเงานะครับผมนั่งอยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่งที่จะเป็นแขกที่จะพูดคุยกับเราในวันนี้ให้ท่านพี่น้องได้รู้จักครับเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารัสูลิลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมพี่น้องที่เห็นภาพอยู่หน้าจอตรงนี้คงรู้จักโดยเฉพาะวัยรุ่นครับคนรู้จักเป็นอย่างดีครับชื่อที่เคยคุ้นเคยกันมาก็คือคุณโตเป็นชื่อที่คนรู้จัก
ครับ
แต่ว่าชื่อที่อยากให้คนรู้จัก
ครับ
คือชื่อ
ฟิรดาส
ฟิรดาวส์ครับเป็นชื่อที่สวยงามมากครับผมครับนี้มาวันนี้เนี่ยอยากจะคุยกันในเรื่องราวที่คนรู้จักกันมาก่อนครับว่า
ครับ
อดีต
ครับ
อดีตนี่เป็นนักร้องมีชื่อเสียงมากเอออยู่ในวงการของนักร้องนักแสดงในกี่ปี
เอ่อนักร้องอย่างเดียวนะครับเอ่อ
ครับผม นักร้อง
นักร้องเดียวก็ ถึงทุกวันนี้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี
ครับถึงทุกวันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้ยังเป็นอยู่นะ
อ่ามาถึงประมาณ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ครับผม
ครับ
ประมาณสิบห้าสิบหกปี
ครับ
ถามจริงๆถามจริงๆว่า
ครับ ครับ
อะไรที่ที่ทำให้ตัวเองเข้าไปสู่วงการนี้
เอ่อหนึ่งก็คือผมชอบเสียงดนตรี
ครับผม
สองคือมีอะไรอยากจะพูดกับ กับคนเยอะๆซึ่งปกติเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบ
ครับ
อยู่ในคนเยอะๆแต่มันขัดแย้งตรงที่ว่าผมมีอะไรที่จะพูดแต่ทำไงให้ผมพูด
ครับ อยากพูดอยากบอก
อ่าอยากพูดโดยไม่ต้องไปเจอคนเยอะๆว่าต้องมานั่งไล่ทีละคนแต่พูดทีเดียวให้คนเยอะๆได้รับรู้เลยทีเดียว
ครับ
ก็เลย คิดว่าดนตรีเป็น วิธีการที่จะเสนอความคิดของตัวเอง
อยากจะสื่อ
สื่อ
สื่อให้คนได้รู้
รู้
ว่าเราคิดอะไรอยากอยากบอกอะไรครับผมก็เลยเข้าสู่วงการนี้
ใช่ ครับ
ทีนี้ แนวที่ทำอยู่เนี่ย
ครับ
แนวร็อกใช่ไหม
ร็อกร็อกมาก
ครับนี่คนนะถ้ามีอุดมคติอย่างนี้หรือว่ามีอุดมการณ์อย่างนี้ส่วนมากเขาจะเป็นแนวเพลงเพื่อชีวิตนะ
เอ่อเมืองไทย
ครับ
แต่สำหรับระดับโลกเนี่ยจะเป็นแนวร็อก
อ๋ออย่างนั้นนะ
ใช่
มาอัพทีเพราะผมไม่สันทัดเรื่องนี้นะ
ครับ ครับครับ
ผมอัพด้วย
ครับ
ปรากฏว่ามันเป็นวิธีวิธีคิดที่เราคิดว่าอยากจะนำเสนอไอ้ความในใจของเราเนี่ยสื่อต่อสังคมขึ้นเวทีเลยดีกว่าพูดครั้งเดียวแล้วคนได้ยินกันทั่ว
ครับ ครับ
ลานคอนเสิร์ตก็เลยเข้าสู่วงการนี้
ใช่ คอนเสิร์ตด้วยในในตัวเทปด้วย
อ๋อในตัวเทปด้วยใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ถามจริงๆว่าตอนนั้นเนี่ยในบ้านในครอบครัว
ครับ ครับ
คนในครอบครัวในสนับสนุนหรือคัดค้าน
เริ่มจาก แม่ผมมีอิทธิพลกับผมเยอะ
ครับ
นะครับคุณแม่เป็นนักกวี
ครับผม
แล้วก็เขาจะชอบเขียนกวีเกี่ยวกับลูกของเขาคือคือผมแล้วก็น้องชายน้องสาว
มีพี่น้องหลายคนไหม
สามคน
ครับผม
ผมเป็นคนโต
ครับผม
เลยชื่อโตนะครับ
ครับครับ
แล้วก็แม่ผมเป็นนักกวีแล้วก็ฝึกฝนผมตั้งแต่เด็กให้มีทักษะในการถ่ายทอดความคิดของตัวเองออกมา
ครับ
ให้แม่เองได้ได้ได้รู้ได้ได้ได้ทำ
ครับ
ผมเองก็ได้ พื้นฐานการศึกษาผมมาจากเมืองนอกเพราะฉะนั้น การเรียนการสอนที่นั่นจะฝึกให้นักเรียนเนี่ยเขียนบทความ
ครับ
แล้วก็ ถ่ายทอดความรู้สึก ซึ่งการศึกษาในเมืองไทยนี่อาจจะเน้นในการท่องจำซะส่วนมาก
ครับ
เรื่องการทำเลขอะไรพวกนั้นแต่ทางเมืองนอกทางฝั่งตะวันตก
เรียนเรียนที่ไหนเรียนที่ไหนครับ
ผมอยู่ที่สหรัฐมาก่อนแล้ว
จาก หลายปีไหมหลายปีไหม
ก็หลายปีแล้วก็ไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย
อ๋อครับ
แต่เป็นโรงเรียนนานาชาติ
ครับผม
อีกหลายปี
เรียนด้านไหนด้านไหน
โรงเรียนนานาชาติโรงเรียนสายสามัญนานาชาติ
ครับอ๋อฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นพื้นฐานการเรียนของผมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ หลักสูตรเขาไม่เหมือนเมืองไทย
ครับ
ในสายสามัญนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น เนื่องจากมีการฝึกเกลาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ในการที่จะเขียนสิ่งที่อยู่ในใจ
ครับ
ในการที่จะคิดและเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ ก็เลยมาถึงทุกวันนี้ว่าที่บ้านเราจะพูดกันในเรื่องความคิดที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงตลอดเวลา
ครับ
จนปัจจุบันเนี้ยจะพูดถึงเรื่องของศาสนาล้วนๆเพราะว่าก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนความคิดมาก็มากันทั้งบ้านเลย
ครับ ครับ
ถ้าพูดตรงๆแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้ ผมไม่ถือว่า ผมและครอบครัวผมเป็นมุสลิม
อ่ะอย่างนั้นเลย
ใช่อาจจะขึ้นชื่อว่าเป็นมุสลิมเยอะคนเกิดมาบอกว่าเป็นมุสลิมเนื่องจากตระกูล ญาตโกโหติกาเป็นมุสลิม
แต่แต่วิถีปฏิบัติไม่ใช่
ปฏิบัติไม่ต่างกับกาฟิรูนเท่าไหร่เลย
ครับโอ้น่าตกใจครับ
นะครับ นะครับนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ไม่ละหมาดสำหรับผม
ครับ
ไม่ได้ถือศีลอด ไม่ได้พูดถึงอัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
ครับ
สำหรับผมไม่ใช่มุสลิม
ครับ
นะครับ
คือตอนนั้นก็ไม่ไม่ไม่คิดอะไรมากคือเราจะเป็นอะไรก็ได้
ปรัชญาของตัวเองเดียว
ฮะอ่ะฮะอ่ะฮะครับ
นะฮะเป็นปรัชญาความคิดของตัวเอง
ครับ
อะไรถูกของถูกหรือผิด ในทัศนวิสัยของตัวเอง
ครับ
ของการเลี้ยงดูมาของคุณแม่ส่วนแม่ผมก็เปลี่ยนมาจาก
ฮะ
ศาสนาอื่นเป็นพราหมณ์มาก่อนนะครับ
ครับครับ ถามว่าไอ้ความคิดอย่างเงี้ยมันเกิดจากอิทธิพลของการทางด้านการศึกษาด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ สำคัญมาก
ครับ
การศึกษาปัจจุบันเนี่ยหรืออดีตเนี่ยสามัญเนี่ยจะสอนให้คน secular คือแยกศาสนากับกับ ความรู้ปกติออกจากกัน
ครับ
ซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ
ครับ
มันควรจะอยู่ในอันเดียวกันเพราะมันมาจาก
ครับ ครับ
ทุกความรู้มาจากอัลลอฮ์
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือการศึกษาปัจจุบันไม่ว่าจะตะวันตกหรือเมืองไทย
ครับทีนี้ตอนนั้นเนี่ยแม่เป็นนักกวี
นะครับ ใช่
มีอิทธิพลต่อเราก็เลยอยากจะถ่ายทอดหรือว่าเรียนแบบแม่ครับ
ใช่
เอา
ถูกสอนมา
ครับผม
ให้เขียนให้สวยงามให้ชัดเจน
ครับ
ครับ
ก็เลยเข้าสู่วงการนักร้องเพื่อที่จะถ่ายทอดไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ให้กับสังคมได้ได้รับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดของเรา
ครับ อ่าอะไรถูกอะไรผิดในทัศนวิของผมเอง
ครับครับซึ่งตอนนั้นที่บ้านไม่มีใครคัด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 
ครับ ไม่ได้คัดค้านไม่คัดค้าน
ครับผมครับผมก็ก้าวเข้าสู่วงการเพลงเนี่ย
ครับ ครับ
สิบห้าปีย้อนหลังไป
สิบห้าสิบหกปี
ครับทีนี้ตอนนั้นด้วยความมุ่งมั่นก็คือว่าอยากถ่ายทอดไอ้บทกวีของเรานี่แหละสู่สังคม
ครับ
ได้ได้ผลไหมได้ผล
ได้ผลไหมเหรอครับก็ งานแรกผมก็ถ้าคนรู้จักก็คืออัศนีวสันต์คนก็รู้จัก
ครับ
ก็คือเป็นคนแรกที่เห็นผมแล้วก็ชอบเพลงหนึ่งที่ผมเขียนสมัยอยู่ใต้ดินมาก
ครับ
เอ่อ เป็นเกี่ยวกับเป็นเพลงที่เขียนเขียนเกี่ยวกับการโกหกการเสแสร้งของสังคม
ครับผม
นะครับแล้วก็ ผมเปรียบเทียบกับธรรมชาติชื่อเพลงชื่อว่ารอยยิ้มเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติ ว่าทำไมคนมันยิ้มแต่ในใจมันไม่ยิ้มด้วย
อือฮึ
นะครับการโกหกหลอกลวงกันในสังคม อัศนีชอบเลยจับผมเซ็นสัญญา
ครับผม
ก็ก็หลังจากนั้นก็เริ่ม เริ่มมาเรื่อยๆ
รู้สึกตัวไหมตอนนั้นว่าเอ้ยมีค่ายเพลงดังมามารู้จักเราติดต่อเราเข้าไปสังกัดมีความรู้สึกว่าตอนนั้นว่าเราเนี่ยกำลังจะเป็นฮีโร่ของสังคมแล้ว
ไม่ได้คิดตรงนั้นฮะคือจะถ่ายทอดอย่างเดียวไม่สนใจทั้งนั้น
ไม่สนใจความดัง
ไม่สนใจ
ขึ้นเวที มือถือไมค์ไฟสองหน้า
อืม
นาทีนั้นคิดอะไร
จะทำยังไงให้ได้ดีที่สุด
ครับ
แค่นั้นเอง
ให้ดีที่สุดกับผลงานเพลง
กับสิ่งที่จะถ่ายทอดถ่ายทอดไงให้เข้ามาในหัวเขาให้มากที่สุด
ครับ
ครับ
อะไรคืออุดมการณ์ที่อยากจะถ่ายทอดความคิดนี้ให้ให้สังคมเปลี่ยนให้คนเปลี่ยนหรืออะไรที่คิดว่านี่แหละที่ฉันอยากบอกฉันอยากทำ
คงจะเป็นเอ่อคงคนทุกคนคงจะเห็นว่าทุกวันนับวันมากขึ้นเหมือนสังคมมัน มันเริ่มผิดปกติ
ครับ
ผมเองอาจจะเด็กตอนนั้นนะสิบแปดสิบเก้า เอ่อแต่ก็เห็นอะไรผิดปกติเยอะอะไรที่ไม่ควรจะเป็นก็เป็นอะไรที่มันดีๆอยู่ก็ไปทำให้มันเสียปัจจุบันจะชัดเจนมากขึ้น
ครับ
จะเห็นได้ชัดเจนจากสงครามจากอะไรแต่เมื่อก่อนยังไม่ขนาดนี้แต่ก็มันก็ผิดปกติแล้วเรื่องความคิดของคนก็ก็จำเป็นจะต้องพูดอะ
ครับ ครับครับทีนี้ช่วงช่วงยุคสมัยที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะช่วงนั้นเนี่ยด้วยกับความเป็นอิสลาม
ครับ ครับ
ใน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 ความเป็นอิสลามของเรา
ครับ
นาทีนั้นเนี่ยนึกถึงอะไรที่มันเป็นอิสลามบ้างไหม
ช่วงที่โด่งดังใช่ไหมครับมันก็มันก็ช่วงนั้นมันก็ยาวเหมือนกันนะก็ ช่วงแรกนี่ตอนวัยรุ่นนี่ผมว่าคงจะไม่ได้นึกถึงอะไรนึกถึงความคิดของตัวเอง
ครับ
แต่พอเริ่มเริ่มที่จะ มีชื่อเสียงตอนเริ่มต้นเลยพอมีชื่อเสียงแล้วอ่ะคือระบบมันเป็นอย่างนี้ฮะคือพอมีชื่อเสียงแล้วผมก็เนื่องจากเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะเสนอตัวให้คน มากผมไม่ชอบให้ใครมามาชมมากผมไม่ชอบอ่ะโอ้โหพี่อย่างง้นอย่างนี้หรือเข้าสังคมจะไม่สังเกตผมจะไม่จะไม่อยู่ในในหนังสือพิมพ์สังคมเท่าไหร่ผมจะไม่มีใครเห็นผมในพวกการรวมสังคมผมไม่อยู่
อ๋อฮะฮะ ซึ่งมันเรื่องผิดปกติไหมคนเนี่ยถ้าเป็นเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยเขาอยากจะให้มีคนมารุมล้อมนะ
คือผมเนียดผมไม่เหมือนกันมากกว่า
อ่า อ่าอ่า
นะครับคือผมไม่ได้อยากจะดัง
ฮะ ครับ
ผมอยากจะพูด
อ่าฮะ
อย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมก็ อย่ายุ่งกับผมมากถ้าจะซื้อก็ซื้ออยากจะฟังผมก็ฟัง
ครับ
ผมไม่ได้ง้อใครให้มาฟังผมแต่เอาล้อให้มันดังสำหรับผมอะไรให้มันดังเองเรียกงานสังคมถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมไม่ไป
ครับ
เพราะผมไม่อยากจะแซงยิ้มให้ใคร ไม่อยากจะมานั่งยิ้มหน้ากล้องมากๆนะมันเจ็บแก้มผมนะครับก็ ก็ก็เลยมันผิดวิถีอย่างคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะคิดว่าผมหยิ่ง
ดูแปลกดูแปลกอ่าดูแปลกครับฮะทีนี้ที่ถามช่วงว่าช่วงที่มันพีคสุดๆแล้วเนี่ยนะอะไรไหมที่มันมากระตุกหัวใจเราว่าเฮ้ย
อ่าดูเป็นอะไรครับ
ใช่หรือไม่ใช่ตรงนั้นอ่ะ
ก็อย่างที่บอกก็เมื่อกี้ค้างอยู่ตรงว่าเออพอเริ่มดังไม่อยากจะอยู่กับคนไม่อยากจะไม่อยากจะไปสังคมมากพอมันดังปั๊บ ผมก็เวลาเล่นคอนเสิร์ตก็ต้องล็อกตัวเองอยู่ในห้องไปไหนไม่ได้ต่อให้ไปเล่นทั่วทั้งเจ็ดสิบกี่จังหวัดในเมืองไทยเนี่ยพร้อมต่างประเทศด้วยผมก็วันๆก็ได้แต่อยู่ในเครื่องบิน หรืออยู่ในห้องนอนแล้วก็ sound check เล่นคอนเสิร์ตกลับบ้าน มีแค่นี้ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมามีอยู่แค่นี้
ครับ
แต่ช่วงแรกพอเป็นอย่างนี้ปั๊บผมก็เหงาเบื่อ
ครับ
นะครับแน่นอนอยู่เหมือนอยู่ในคุกอะครับอยู่ในห้องก็เลยทำไง แต่พอมองออกคอนเสิร์ตก็เห็น feed ว่ามันไม่ค่อยจะดีนะทำไมคนถึงต้องตีกันเอ่ยผู้หญิงผู้ชายมันทำไมมันตื้นกันขนาดนี้ทำไมมันใกล้ชิดกันขนาดนั้น
อือฮึ
ทำไมต้องเมา ทำไมต้องอยากขาดสติ
อือฮึ
ทำไมต้อง ทำไมต้องผิดอะ
ครับ
มาหาผมโดยเนียดมาฟังผมดีๆไม่ได้หรือ
อ่าฮะฮะครับ
มาแต่ว่าเหมือนจะมาผมแต่หันหลังให้ผมเมาอย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่สนใจผมเลยอยู่บนเวทีก็เลยคิดว่าเอ๊ะไม่ใช่วิธีนี้ละการที่พูดให้คนเห็นสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรก็เลยต้องค้นหาตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่จัดจ้านขนาดนี้หลายๆคนอาจจะค้นหาจากศาสนาแน่นอน ส่วนผมก็เลยค้นหาจากเวลาไปโรงแรมเนี่ยจะมีไบเบิลอยู่
อ่าฮะ
มีพระไตรปิฎกอยู่
ครับ
ข้างๆเตียง
ครับ
ผมก็หยิบขึ้นมา อ่านแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครนะครับแต่ว่าผมอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง
ครับ อือฮึ
มันวกไปวนมางงไปหมด
ครับ
อะไรกับอะไรก็ไม่รู้
ครับ
ก็เลยคิดเอ๊ะเราเราเกิดมาไหนๆก็พูดว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเราไม่กินหมูเราไม่กินเหล้า
ครับ
มุสลิมคืออะไร ผมก็เลยต้องหา
อือฮึ
นะครับ
ครับ
เริ่มต้นก็คือหาก็คือเริ่มเอาผมก็พกกุรอานมาบ้างคราวนี้ไม่อ่านละที่อยู่บนหัวเตียงอ่านก็อ่านว่าจะเนียดแล้วว่าต้องอ่านตั้งแต่แรกให้จบ
ครับ
แปลนะครับเพราะผมไม่เข้าใจภาษาอาหรับ
อือฮึ
นะก็อ่านแปลภาษาอังกฤษ ซื้อมาเล่มนึงเปลี่ยนอีกเล่มนึงโดยผู้แปลอีกคนนึงอ่านใหม่อีก
ครับ
แล้วก็พออ่านอ่านขึ้นอ่านขึ้น มันก็มีความรู้ซึ่งไม่ไม่ยากไม่มันไม่เห็นจะยากเลย
ครับ
ที่จะเข้าใจแล้วพอเข้าใจทีนี้เริ่มเข้าใจว่าคนที่จะบอกได้อะไรคือสิ่งที่ผิดหรือที่ถูกในสังคมเนี่ยมันไม่ใช่ผมที่จะตัดสิน มันคืออัลลอฮ์ผู้สร้างคน
ครับ
และกฎเกณฑ์ผู้ที่สร้างระบบธรรมชาติใครคือผู้สร้างเพราะตั้งแต่เด็กแล้วผมก็มองฟ้าเท่าที่จำได้ และคิดเสมอว่า เออ มันมาไง
อือฮึครับ
นกที่ตายแม่ตรงนี้จะเห็นรอยอยู่ว่ามีนกเกี่ยวมาข่วนหน้าผมทีหนึ่ง
อ่าฮะฮะ
ก็ชอบดูนกแล้วนกก็ตาย ผมก็นั่งร้องไห้แม่ผมเล่าให้ฟังแต่ผมก็ จำไม่ได้แต่ก็มีคงจะมีความคิดว่าทำไมถึงต้องตายตั้งแต่แรกเรื่องความตาย
ครับ
เอ่อ แต่พอมาอ่านก็อ่านมันก็จะมี ทุกเรื่องเหล่านี้ เหตุผลของมัน
ครับ
มีอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ก็เลย
ครับ
เข้าใจเหตุที่มันอยู่ ว่าอยู่ไว้ทำไม
ครับ
ทำไมทุกอย่างมันเลวลง ทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจ
ครับ
มันก็เลย เอ่อเริ่มเริ่มมีเรื่องข่าวข่าวผมเริ่ม ไม่ไม่ไม่เล่นในผับ
อ่าฮะ
ก็เลยมีเรื่องกับมีเรื่องมีราวที่ไม่ไม่ไม่ความเห็นไม่ตรงกันกับสมาชิกในวงซึ่งไม่ใช่มุสลิม
ครับ
ผมก็เลยเริ่มจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อให้ไม่ขัดกับอิสลามก็เลยเริ่มออกจากไม่เล่นผับเลย
ครับผม
แล้วก็หลังนั้นก็มันก็หนักข้อไปกว่าเดิมอีกในสายตาของคนที่ไม่ใช่มุสลิม <laughs> ผมก็จะหนักข้อไปเรื่อย
ครับ
จนสุดท้ายผมก็ต้องตัดสินใจว่ามันถึงเวลาที่ต้อง จบแล้วถ้าผมต้องการสิ่งที่มากกว่านี้แล้วผมเป็นคนที่ถ้าพูดจริงผมโลภไหมผมโลภ ผมเพราะว่าโลกนี้ให้ผมได้ไม่พอ
อ่าฮะ
ดุนยาให้ได้ไม่พอต่อให้รวยแค่ไหนก็เหอะมันไม่พอ
ครับ
ผมว่ามันตัน
ครับ
ชื่อเสียงสุดๆผมก็มีมาแล้วเงินทองก็มีแต่มันไม่พอสำหรับผมแล้วมันมันสวยงามไม่พอ ผมก็เลยต้องโลภในอาคิเราะห์มากกว่านี้
ฮะ อ่าฮะก็เท่าที่ฟังจากการพูดคุยเนี่ยดูเหมือนว่าเห็นภาพที่ปรากฏหน้าเวทีคอนเสิร์ตหรืออะไรเนี่ยวัยรุ่นหญิงชายที่ทำตัวเหมือนกับว่ามันมันไม่ใช่แล้วก็เลยทำให้ตัวเองเกิดความเบื่อหน่ายแล้วเมื่อไปพบกับข้อความในอัลกุรอานก็เลยเกิดสัจธรรม
ทั้งเล่มเลยแหละไม่ใช่ข้อความทั้งเล่มเลย
ครับผมก็เกิดสัจธรรมก็ก็เริ่มปรับถามจริงๆว่าช่วงใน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 การเล่นคอนเสิร์ตช่วงที่เป็นนักร้องเนี่ย
ครับ ครับ
ละหมาดไหม
เอ่อช่วงแรกไม่อย่างที่บอกช่วงตอนนั้นผมถือว่าผมเป็นกาเฟ่
ครับ
แต่ช่วง เจ็ดแปดปีหลังเนี่ยผมไปเล่นที่ไหนลูกค้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ที่ผมเล่นให้ทั้งหมดเขาต้องทำห้องละหมาดให้ผมอยู่ข้างหลังเวที
ครับ
ผมละหมาดตรงตามเวลาตลอด
ครับชีวิตวันนั้นก็หมายถึงว่าถึงเวลาก็นมาซถึงเวลาก็คอนเสิร์ตสลับสับเปลี่ยนอยู่อย่างนี้แต่เริ่มที่จะถอยแล้ว
จริงๆคอนเสิร์ตมันแค่ช่วงเย็น
ฮะ
หลังมักริบมานิดนึง
ครับ
ทั้งวันก็คือผมก็ทำ อ่านกุรอานกับละหมาดอ่านกุรอานกับละหมาดอ่านไปเรื่อย
ก็เท่ากับว่าเป็นคนที่อ่านกุรอานด้วยเป็นคนที่ร้องเพลงด้วยในเวลาเดียวกัน
ๆอ่า ครับ
ซึ่งซึ่งในที่สุดตัดสินใจออกจากวงการ
ใช่
เสียดายไหมทั้งชื่อเสียงทั้งเงิน
ผมโลภมากกว่าชื่อเสียงเงินทองผมบอกผมต้องการวังผมในจันนะผมต้องการ อยู่ใกล้ชิดกับนบีกับคนที่ยิ่งใหญ่
ครับ
กับอัลลอฮ์
ครับ
มันไม่ไม่เสียดายหรอกครับ
ครับมีเสียงเรียกร้องจากแฟนเพลงมีคำคัดค้านจากคนในครอบครัวญาติใกล้ชิดหรือใจไม่บอกอย่าเลยอยู่ต่ออย่าเลยอยู่ต่อมีไหม
สิ่งที่มันแปลกนะครับ
ครับ
คือเวลาเราอัลลอฮ์เมตตาจะเอาใครกลับให้ความรู้ให้ฮิกมาใครเนี่ย
ครับ
สิ่งที่มันแปลกของผมคืออัลลอฮ์ให้ทีเดียวทั้งบ้าน ในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งบ้านผมเนี่ย
อืม
เปลี่ยนมาด้วยกันเพราะฉะนั้นจะสนับสนุนกันแล้วก็แทนที่คุยเรื่องปรัชญาส่วนตัวที่ได้คุยเรื่องปรัชญาอิสลามิก
ครับ
เอ่อเรื่องหะดีษท่านนบีเรื่องกุรอาน
ครับ
จะคุยกันตลอดเวลาตลอดเวลา
ไม่มีใครขัดแย้งเลย
ไม่ค่อยขัดแย้งเลย
สอดคล้องกันหมด
ก็คุยกันเรื่องนี้อย่างเดียว
ครับ
จนผมก็เข้ากับคนไม่ได้ยิ่งกว่าเดิมเพราะไม่มีใครคุยด้วย <laughs> นอกจากที่บ้าน
แต่ไม่เสียใจนะไม่เสียใจ
ครับ ไม่ไม่เสียใจอยู่แล้ว
ครับผมทีนี้ไอ้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอะไรคือคำตอบที่คิดว่ามันไม่ใช่ไอ้การเสียงเพลงเสียงดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเราเลิกดีกว่าเราไม่เอาแล้วอะไรคือสิ่งที่เราไปไปพบตรงนั้นมา
ครับก็มันเป็นขั้นนะครับ
ครับ
ขั้นแรกทุกอย่างมาจากกุรอานเช่นการพูดเรื่องราวไร้สาระ
อ่าฮะ
ไม่ควร
ครับ
การใกล้ชิดระหว่าง ผู้หญิงคือการมองหน้าการอะไรกันอย่างนี้ไม่ควร
ครับผม
การกินเหล้าเมายา
ครับ
ไม่ควรต่อให้ผมไม่กินผมไปทำให้คนกินคนอื่นกินหรือเสพผมรับผิดชอบผมอันนี้ผมคิดเอง
ครับ ครับ
ก็คือจะเป็นกุรอานผมต้องค่อยๆตัดจนสุดท้ายคำสุดท้ายที่ตัดเนื่องจากดนตรีเนี่ย ในกุรอานไม่ได้เขียนชัดเจนแต่ประเด็นห้ามพูดเรื่องไร้สาระห้ามอะไรห้ามอยู่แล้ว
ครับ
แต่มีหะดีษสุดท้ายที่ผมได้เจอ
ครับ
คือคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะมีห้าสิ่ง
อืม
หรือสามสิ่งผมจำไม่ได้
ครับ
ที่อุมมะห์รุ่นสุดท้าย
ครับ
จะทำให้เป็นฮาลาลจากฮาราม
ครับ
และหนึ่งในอันอันนั้นอันสุดท้ายที่ท่านนบีพูดถึงก็คือ
การทำดีนาการสวมใส่ผ้าไหมการดื่มสุราการเล่นดนตรี
อ่าการดนตรีเป็นอันสุดท้ายเพราะฉะนั้นถ้าท่านนบีพูดอย่างเงี้ยก็แปลว่ามันผิด
ครับ
ผมก็เลิกเพราะ
ด้วยตรงนี้เลยด้วยตรงนี้
ด้วยตรงนี้เพราะนี่ชัดชัดเจนผมต้องการสิ่งที่มันชัดเจนที่สุด
คือก่อนหน้านั้นรู้สึกว่ามันยังไม่ได้คำตอบก็เลย
ก็อ่ะ
สับสนอยู่
ก็อ่ะบอกผมก็ขอได้อัลเลาะห์แล้วขอให้ผมได้ถ้ามันผิดก็ให้อัลเลาะห์เอาผมออกไปเอง
อ่า
จนสุดท้ายอัลเลาะห์ให้ผมได้เห็นหะดีษเนี่ย
ครับ
ผมก็เป็นการ confirm ว่า
ครับ
ต้องเลิก
ครับมันยุ่งยากไหมยุ่งยากไหมต้องไปแจ้งต้นสังกัดต้องต้องอะไรที่ที่มันจะหลุดไอ้สิ่งที่ฮารอมเนี่ยยุ่งยากไหม
ก็ผมต้องมีอามานะผมเซ็นสัญญาคนไว้แล้ว
ครับ
ก็ต้องรอให้เขาหมดสัญญาพอหมดสัญญาผมก็เลิกได้ก็ไม่มีกฎเกณฑ์อะไร
แต่ช่วงนั้นยังต้องเปิดการแสดงอยู่ยังต้องบันทึกเทปอยู่
ก็หลังจากไม่ได้เล่นผับเนี่ยงานก็ผมก็ต้องมันก็เริ่มมันก็ขัดไปละครึ่งหนึ่ง
ครับ
ตัดไปละครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็เหลือครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นงาน ของลูกค้า
ครับ
ก็ในเมื่อเซ็นสัญญาผมก็ต้องเก็บให้หมดตามที่สัญญาไว้ใช่
ครับ มีบ้างไหมมีบ้างไหมที่ปรากฏสิ่งที่มันเป็นอิสลามต่อหน้าคนในสังกัดต่อหน้าคนแวดล้อมเนี่ยแล้วเราทำในสิ่งที่มันเป็นอิสลามจนกระทั่งมีคำถามจากคนข้างเคียงว่าเฮ้ยโตมันทำอะไรวะมีมีแบบนี้บ้างไหม
ก็ผมละหมาดครับผมก็ไปไหนถ้าถึงเวลาผมก็ต้อง
ครับ
แนวเป็นหัวหน้าวงบังคับเขาเล็กน้อยต้องจอดตามปั๊มละหมาดถ้าไม่มีมัสยิดถ้ามีมัสยิดเขาก็ต้องรอผมที่มัสยิดต่างจังหวัดไหนก็แล้วแต่ลูกค้าที่เขาไม่ได้
อ่า
อะไรเลยไม่ต้องพูดถึงชื่อเขานะเขาก็ต้องทำห้องละหมาดให้ผมเขาก็ทำจน
ครับ
ผมว่าผมว่าเขาทำจนชินจน <laughs> ตอนแรกงงตอนหลังๆนี่เขา คุณโตได้เวลาละหมาดแล้วเขาจะมาบอกเอง่
อา เยี่ยมมากคือคือคือแรกๆอาจจะมีสิ่งที่มันเป็นสะดุด
ใช่
มีคำถามมีคำพูดซักแซะมากมาย
ใช่ ใช่
แต่ตอนหลังเมื่อเราทำในสิ่งที่มันเป็นอิสลามจนกระทั่งเขายอมรับแล้ว
ใช่
เขากลับเป็นคนที่จะอำนวยความสะดวกให้เราด้วยซ้ำ
ใช่แน่นอน
ทำดูเลยแล้ว
คือถ้าเราทำมาทำดีแล้วเขาจะให้แล้วเขาผมว่าเขาทำงานกับเราง่ายขึ้นเพราะเขา เรามีแนวที่ชัดเจน
ครับ
เขาไม่ต้องคาดเดาว่าเราจะโกหกเขาไหมจะเปลี่ยนคำพูดไหมเขารู้เลยว่าเขาจะดีลกับผมเนี่ย ดียังไงเขาจะคุยเรื่องเงินกับผมเรื่องการทำสัญญาผมเขาก็ชัดเจนง่ายๆผมขอชัดเจนง่ายๆตามอิสลามิกชัดเจน
ครับ ครับ
ทำกับผมเขาต้องมีอะไรเขาก็มันง่ายสำหรับเขาด้วยเพราะเขาก็บอกเพราะเขารู้ว่าผมคือใครโดยแท้จริงเนี่ย
ครับ
ก็เธอทำงานง่าย
ซองที่ปฏิเสธ บ่อยการแสดงตามผับตามบาร์
ครับ
การเปิดการแสดงที่มีเหล้าเริ่มมาปะปนนี้เราปฏิเสธ
ครับ
มีมีความยุ่งยากกับเพื่อนร่วมวงกับต้นสังกัดอะไรไหม
ต้นสังกัดไม่มีแต่ว่า วงดนตรีก็ต้องเลิกกันไปอย่างที่บอกก็คือเขาไม่ยอมรับไม่ได้
อ่า
ผมเองก็ยอมรับไม่ได้
ครับ
ก็เลิกกันไปครับ
ครับ วันนั้น วันนั้นยังมีชีวิตแบบว่าถึงเวลาอ่านอ่านคุณอ่านถึงเวลานมาซถึงเวลาเปิดการแสดงเปิดการแสดงแต่วันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีการแสดงแต่ยังมีการละหมาดและการการ
ไม่มีแล้ว ครับ
การทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม
ครับผมวันนี้ชีวิตอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรง
ครับ ครับ
พยายามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อินชาอัลลอฮ์
อยู่ในวงการบันเทิง
ครับ
อยู่ในวงการบันเทิงประสบการณ์ในชีวิตเห็นอะไรมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
วันนี้ผู้ชมทางบ้านนั่งนั่งมองดูเราอยู่
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนทั้งหลายที่ดูรายการตรงนี้อยู่
ครับ เยาวชนทั้งหลายนะครับก็ อยากจะให้ในเมื่อ ดูเหตุการณ์บ้านเมืองทุกอย่างทั่วโลกตอนนี้มัน มันผิดปกติ มันไม่ปกติ
ครับ
มันมีแต่ติดลบหมดเลย
ครับ
ให้สังเกตดู
ครับ
มันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งสุนทรีแล้ว ไม่ใช่เวลาที่จะใช้เพลงมามาเพื่อ โกหกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือใช้คลื่นเสียงมาทำให้ให้เราเบี่ยงเบนไปจากความจริง เอ่อ ถึงเวลาที่ต้องอืมเปิดตาแล้วก็เลือกแล้วว่า ชีวิตเรามันคืออะไร
อือฮึ
นะครับ ชีวิตเราเกิดมาทำไม ใครเป็นคนสร้างเรา คนที่สร้างเราต้องการอะไร เราตายแล้วไปไหนอยากจะให้ทุกคนคิดตรงนี้นะครับอย่า เอาทีวีของไร้สาระเอาดนตรีซึ่งเขียนเกี่ยวกับเรื่องความรักซึ่งไม่จริงเลยหรือเกี่ยวกับเรื่องสังคม การเมืองที่ไม่จริงเลย มา ทำให้เราไม่เห็นความจริง หาตัวเองให้เจอว่าจริงๆแล้วว่าเวลาวัยรุ่นทุกคนสับสนว่าตัวเองคือใครอะไรทำไมจะเอาอะไร
ครับ
หาอย่างเดียวเราเกิดมาได้ยังไงเริ่มจากตรงนี้ พอรู้แล้ว ก็ทำตามที่ผู้ที่สร้างเราได้สั่งไว้ชีวิตมันง่ายแค่นี้นิดเดียวไม่ต้องสับสนกับชีวิตอะไรมากหนามันง่ายนิดเดียวอย่าใช้อย่างอื่นเช่นดนตรีหนังไร้สาระมาล้างสมองเราเพราะว่าผู้ที่เนียดในการทำสิ่งเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้ว ส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาทำเพื่อตัวเขาเองไม่ได้ทำเพื่อให้เรา ได้มีอะไรบรรเจิดขึ้นมาหรอก
วัยรุ่นที่นั่งชมอยู่ อาจจะมีเสียงคัดค้านโอ้ชีวิตถ้าไม่มีดนตรีมันเครียด มันเครียดและจะหาทางออกยังไง กับการผ่อนคลายชีวิต
อย่างที่บอกถ้ารู้ว่าเราเกิดมาทำไมมันไม่เครียดครับ
อืมฮึ
แค่นั้นเองจะไปคุณจะเครียดทำไมคุณเครียดเพราะคุณหลงทางคุณเครียดเพราะคุณไม่เข้าใจว่าชีวิตมันเกิดมาทำไมต้องทำอะไรต้องทำงานไปทำไมถึงทุกวิทุกวีแปดเก้าชั่วโมงวันหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณเกิดมาทำไม
จะไปไหน
จะไปไหนมันไม่เครียดครับ
ครับ เคยฟังนาชีดไหม
หมายถึงเพลงที่
ครับ
เกี่ยวกับศาสนา
อ่าเคยฟังไหม
เอ่อ ก็เคยแต่ผมไม่ฟังดนตรีเลยไม่ไม่ต้องมา
ไม่ไม่มีดนตรีนาชีดที่ไม่มีดนตรี
อ่าผมฟังแต่กุรอานอย่างเดียวครับอ่านอ่าพูดพูดที่รีไซต์กุรอาน
ครับ ครับครับผมทำดูแล้วที่ผมถามประเด็นนี้เป็นเพราะว่า
ครับ
นาชีดเนี่ย ที่มันซาบซึ้งด้วยกับเอ่อด้วยกับคำ
ครับ
ทั้งภาษาอาหรับทั้งภาษาอังกฤษ
ครับ
ด้วยกับเนื้อหาความหมายด้วยกับทำนองครับใช้ปากทำทำนองหรือหรือหรือเป็นคำพูดที่มันมีความหมายโดยลึกๆเนี่ยผมเคยทำรายการวิทยุเนี่ยแล้วผมเอาไปเปิดเอ่อในรายการเนี่ยคนฟังหลายคนร้องไห้
ครับ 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 ครับ
ร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งในเนื้อหาด้วยกับทำนองที่มันมันเป็นทำนองที่ เศร้าหรือบางทีเป็นทำนองที่กระตุ้นความรู้สึกที่ว่าแทบอยากจะกระโดดออกกระโจนสู่การญิฮาดได้เลย
ครับ
อย่างเงี้ยผมผมคิดว่ามันเอามาแทนดนตรีได้อย่างสบายๆเลยเพียงแต่ว่าวัยรุ่นอาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่าไม่ไปถึงมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าถ้าไม่มีดนตรีที่เครียด นี่คือปัญหาทีนี้ วงการบันเทิงกับกับอิสลามเนี่ย วงการบันเทิงกับอิสลามเนี่ยคำตอบสุดท้ายที่อยากจะฝากกับเยาวชนทั้งหลายเนี่ย ต้องแยกกันโดยเด็ดขาดเลยไหม
ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมเองนะต้องคนละเรื่องครับมันต้องคนละขั้วกัน
ครับ ไปด้วยกันไม่ได้ไม่มีอะไรที่สอดคล้องกัน
ไม่ได้ ไม่มี
ครับ
ไม่มีบันเทิงไม่มี มันไม่มีเวลาบันเทิงแล้วสำหรับผมตอนนี้
ครับผม
มันใกล้หมดเวลาแล้ว
ครับมันก็น่าจะหมายรวมถึงทุกคนด้วยไหมเพราะทุกคนก้าวถอยหลังโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าวันตัวเองจะถึงอายุเมื่อไหร่
ใช่
ครับสุดท้ายอยากให้ฝากพี่น้องผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ครับก็อยากจะฝากพี่น้องทุกคนทางบ้านนะครับเราเป็นมุสลิมนะส่วนใหญ่ก็คงเป็นมุสลิมที่ดูนะครับ
ครับผม
ให้ หาความหมายจริงๆว่ามุสลิมคืออะไร
ครับ
เพราะผู้ที่อัลลอฮ์จะให้เข้าสู่สวรรค์คือผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริง
ครับ
ไม่ใช่ผู้ที่บอกว่าตัวเองเป็นมุสลิม
ครับ
หาจริงๆว่าผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงคือคือใครคืออะไร
ครับ
สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นหาตัวเองหาอัลลอฮ์ให้เจอ
ครับ
เวลาเราก้มลงกราบอัลลอฮ์ให้รู้ด้วยว่ากราบใครให้มีแค่เสี้ยวหนึ่งของความยิ่งใหญ่ของเราว่าเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนเราคิดไม่ถึงหรอกว่าใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนให้มีสักเสี้ยวหนึ่งในการตอนเราก้มลงกราบสุญูดแล้วก็พอเราได้ตรงนี้อินชาอัลลอฮ์คุณจะมองโลกมองความมุสลิม มองความจริงความเท็จ ในอีกอีกอย่างหนึ่งผมมองโลกไม่เหมือนเดิมหลังจากที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นคิดใช้เวลาสักสักครึ่งชั่วโมงก็ได้วันหนึ่งคิดว่า
อือฮึ
อัลลอฮ์ที่เรากราบเนี่ย ใคร
ครับ
ท่านนบีแต่ละคนใคร
ครับ
เรามายังไงเราเลือกเกิดเอง
ครับ
หรือไม่เลือกเกิดเองคิดนิดนึงแล้วเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอิสลาม ศาสนา ความจริงคืออะไรก็ขอให้เราเปิดตา ทุกคนที่ได้ชมนะครับทุกคนที่อยู่ที่นี่ตัวผมเองขอให้เราให้เห็นความจริงแล้วก็ได้พบกับความความสุขจริงๆทั้งที่มันข้ามกลางความวุ่นวายที่มีอยู่ครับ
พี่น้องผู้ชมทางบ้านครับเรื่องราวตัวอย่างชีวิตของคนคนหนึ่งครับที่แรกเริ่มเดินอยู่บนหนทางของความร้อนแต่ในที่สุดครับอัลลอฮ์ได้ฮิดายะห์ให้เขาได้กลับมาสู่ความร่มร่มเย็นอยู่ในใต้ร่มเงาอิสลามเป็นตัวอย่างชีวิตที่ฝากกับท่านพี่น้องผู้ชมวันนี้ครับไว้ตรงนี้ว่าหนทางเดินชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเลือกได้คุณจะเลือกเดินทางไหนเป็นสิ่งที่อยู่กับหัวใจของคุณวันนี้ตัวอย่างชีวิตจากคุณฟิรดาส์ได้เห็นแล้วครับว่าเขาตัดสิ่งที่เป็นความบันเทิงเสียงหัวเราะเฮฮาความสนุกสนานความมัวเมาความมอมเมากลับมาสู่สัจธรรมของอิสลามและในที่สุดเขาพบกับความจริงและเป็นตัวอย่างให้ท่านพี่น้องได้รับทราบได้เห็นในวันนี้ขอฝากกับทุกคนครับว่าเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองให้ได้ดีที่สุดเพื่อหวังว่าเราจะได้ความเมตตาการตอบแทนที่ดีจากอัลเลาะห์อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระองค์จากวันนี้สู่วันแห่งการตัดสินโดยทั่วกันครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์